สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการ ASEAN Story นะครับคุณผู้ชมครับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกันหลายประการนะครับนี่คือเหตุผลที่ช่วยสนับสนุนความเป็นประชาคมอาเซียนให้เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ วัฒนธรรมร่วมบางประการของอาเซียนนั้นน่าสนใจครับโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินดังเช่นสุจิตวงศ์เทศนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่าประชาชนชาวอาเซียนชอบกินของเน่าหรือทำให้เน่าแล้วกินอร่อย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ใน ASEAN Story วันนี้ครับ การรวมกันเป็นประชาคมอาเซียนของสมาชิกทั้งสิบประเทศส่วนหนึ่งย่อมมาจากการที่ประเทศเหล่านั้นมีอัตลักษณ์หรือมีวัฒนธรรมร่วมรากเดียวกัน อาเซียนมีวัฒนธรรมร่วมรากเดียวกันเช่นวัฒนธรรมข้าวที่ทุกประเทศปลูกและกินข้าวเป็นหลักเหมือนเหมือนกัน รวมไปถึงอัตลักษณ์ร่วมในเรื่องอาหารการกินที่คล้ายคลึงกัน ข้อมูลบ่งชี้ว่า ในทั่วอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงตอนล่างซึ่งครอบคลุมประเทศไทยลาวกัมพูชาและเวียดนามมีการจับปลาตลอดฤดูกาลต่างๆถึงปีละประมาณ สองล้านห้าแสน ตัน ในเขตมรสุมน้ำจะมากในช่วงฤดูฝนแต่เมื่อเริ่มเข้าหน้าแล้งน้ำก็เริ่มลดระยะนี้เองเป็นช่วงเวลาของการจับปลา เมื่อได้ปลามากเกินกว่าที่จะกินหมดจึงใช้ประโยชน์จากเกลือในการเก็บปลาไว้กินยามขาดแคลนได้ตลอดปี เป็นวัฒนธรรมการถนอมอาหารที่มีให้เห็นคล้ายคลึงกันแทบจะทุกประเทศในอาเซียน การหมักปลาโดยใช้เกลือเป็นส่วนสำคัญตามกรรมวิธีของแต่ละพื้นถิ่นในประชาคมปลาร้าอาเซียนมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป ในประเทศไทยเรียกว่าปลาร้า ลาวเรียกว่าปลาแดก ฟิลิปปินส์เรียกบากุงอิสดา เวียดนามเรียกมัม มาเลเซียเรียกเปกาเซม อินโดนีเซียเรียกว่าบากาแซง พม่าเรียกว่างาปิ ส่วนเขมรเรียกว่าปลาฮอก นี่คือความร่ำรวยจากธรรมชาติที่ชาวพระตะบองริมฝั่งแม่น้ำสังแกที่ไหลลงสู่ทะเลสาบเขมรได้รับเป็นประจำทุกปี ในฤดูการจับปลาสี่เดือนระหว่างเดือนธันวาคมถึงมกราคม คะเนว่ารอบอาณาบริเวณทะเลสาบใหญ่เพียงแห่งเดียวมีการจับปลามากถึง เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น ตัน
អើយត្រីអស់នេះយកមកពីណាវិញបង
យកមកពី ទន្លេសាប
ลาหนุ่มชาวพระตะบองบอกว่าปลาเหล่านี้มาจากทะเลสาบ
ទឹកគ្រឿងអញ្ចឹង ពី
เขามีหน้าที่ออกไปรับซื้อปลาจากชาวประมง
ម្ភៃបួន ម៉ោង បានមកដល់ ត្រី ម៉ូត
โดยหนึ่งวันจะได้ปลาเต็มลำเรือประมาณห้าถึงหก
មួយថ្ងៃបានប៉ុណ្ណឹង ជួនកាល បាន ច្រើនជាងទៀត
ตัน
វាប្រាំ ប្រាំមួយតាន់ ហាតាន់ ហ្នឹងហើយ។
ថាเป็นฤดู
ชาวประมงจะตัดหัวและใส่เกลือมาบ้างแล้วเพื่อไม่ให้ปลาเน่า และปลาที่เห็นทั้งหมดนี้จะถูกทำเป็นปลาร้าที่จะส่งไปยังเมืองไทย ที่ซาปลาฮอกคือแหล่งผลิตและเป็นตลาดขายส่งปลาฮอกหรือปลาร้าเขมรที่ใหญ่ที่สุดของเมืองพระตะบอง อ่าอันอันนู้นอันนู้นอะไร
អានេះ ម៉ាំ
อันนี้ใส่เกียร์
ម៉ាំកំ ភ្លេងម៉ាំកំភ្លេងម៉ាំ
มัม เออเป็นปลาหกที่เขาใส่เขาเกือกเขากวกนะครับ
อ๋ออันนี้คือใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วด้วยเรียกเรียกเรียกว่าอะไรนะ
ครับ มัม
ម៉ាំ
มัม
ម៉ាំ
มัมที่จะต้องเก็บไว้นานเท่าไหร่ถึงจะส่งขายได้
อันนี้เอ้ยตกประมาณไงประมาณโยตะลุบาน
អត់ទេអានេះតាមមួយអាទិត្យលក់បានហើយ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
ครับ
หนึ่งอาทิตย์ก็ขายได้แล้ว
ขายได้แล้วครับ
แล้วนู่นอะไรอันนู้นอะไร
อันนี้ไอ้กี่บอก
អានោះតិចប្រាប្រាយកមកពីប្រទេសថៃធ្វើផ្អកលក់នៅស្រុកខ្មែរវិញ
โอ้ปลาสวาย
อืมปลาสวาย
ที่เขา ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปออกภาษาเขมร
ออก
ปออก
ปลาออก
ครับ
ปลาออกปลาออกไม่ใส่ข้าวคั่วนะแต่แต่เป็นปลาตัวใหญ่อันนี้เรียกหม่ำอันนั้นเรียกออก
ครับ ครับ มัมปออก
ปลาออก
ครับ
อ่าอันนู้น
អានេះ ប្រហុកប្រហុក
ประหก
ปลาฮก
ครับ
ปลาฮกนี่มีขั้นตอนการทำยังไง
អាប្រហុកនេះដំបងគេធ្វើម៉េច
ប្រហុកដំបូងគេគេកាត់ក្បាលត្រីមកយកម៉ាស៊ីនវាយសកាឲ្យស្អាតហើយប្រឡាក់អំបិលសម្រស់សម្រស់ឲ្យអស់ជាតិអាទឹកពីត្រីនឹងហើយបានគេយកមកអាប់វាទុកដើម្បីឲ្យវាឈ្ងុយ ក្លិនឈ្ងុយអញ្ចឹង
อ๋อ ก่อนแรกเขาเอาปลามาตัดหัวออกแล้วเอาไปลงที่เครื่องปั่น
อ่า ปั่นก่อน
ครับปั่นก่อนแล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือแล้วเอามาวางกองกองแบบนี้ให้มันหมดน้ำ
อืม
ให้អស់ទឹកឲ្យធ្វើម៉េចទៀត
អស់សម្រស់អស់ទឹកហើយយើងយកមកដាក់ ខ្ទាស់ទឹកទុកឲ្យវាឈ្ងុយទៅបានបើកលក់វិញ
และเอามาเก็บแบบนี้นะ
មួយ ខែក្រោយបានលក់ បាន
ให้มันมีกลิ่นหอม
อ๋อ ต้องใส่อย่างอื่นอะไรอีกไหมนอกจากเกลือ
หนึ่งเดือน หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ครับประหกนี่หนึ่งเดือนครับ
อ๋อ เราต้องใส่เกลือใส่อะไรไหมเอ้ยใส่ใส่ข้าวคั่วใส่อะไรไหม
เจ้าของร้านคนนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการหมักปลา
อันนี้เอาจากพอลี่ได้เลยประหกยังมา
ทำให้เรารู้ว่า อุตสาหกรรมที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะแค่การผลิตปลาฮอกเพียง
ใส่แค่เกลืออย่างเดียวครับ
อ๋อ
อย่างเดียว
อืมอืม
สามหก
เออไม่เหมือนกันเนาะ
ต้นเตี้ยว
อืม โอเค
การทำปลาฮอกที่นี่จะหมักปลาในบ่อซีเมนต์บางรายยังใช้วิธีการดั้งเดิมด้วยการหมักปลาในถังไม้ขนาดใหญ่ ด้วยความต้องการของตลาดขั้นตอนการทำปลาฮอกจึงลัดขั้นตอนลงมากจากเดิมที่ต้องนำปลาที่หมักไว้ระยะหนึ่งขึ้นมาตากแดดก่อนจะนำไปหมักต่อ แต่ปัจจุบันใช้เวลาหมักเพียงแค่หนึ่งเดือนก็สามารถนำออกขายได้ ส่วนร้านนี้เป็นหนึ่งในสามเจ้าที่ทำปลาร้าส่งขายเมืองไทยโดยเฉพาะ เป็นปลากระดีจากทะเลสาบเขมรนำมาเคล้าเกลือหมักในบ่อซีเมนต์ขนาดใหญ่ ทำคราวละสิบตันใช้เวลาหมักเพียงแค่สิบวันก็นำส่งขายโดยแม่ค้าที่เมืองไทยจะนำไปผสมรำหรือข้าวคั่วอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นปลาฮอกของเขมรปลาร้าของไทยหรือปลาร้าของชาติไหนๆล้วนเป็นกรรมวิธีในการเก็บรักษาปลาไว้ให้กินได้ตลอดทั้งปี เกี่ยวข้องสัมพันธ์โดยตรงกับความมั่นคงทางอาหารสอดคล้องไปกับวิถีการดำเนินชีวิตของชาวอาเซียนมาอย่างยาวนาน แต่หลายคนกลับลืมรากรู้สึกรังเกียจปลาร้าว่าเป็นของต่ำและไร้รสนิยม หมูนึ่งปลาร้าวัฒนธรรมการกินที่แพร่หลายทั้งในลาวเขมรและเวียดนามใต้ มีส่วนผสมไม่ยุ่งยากเพียงใช้หมูสับไข่เป็ดกระเทียมสับและหัวกะทิอีกเล็กน้อย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันชูรสด้วยน้ำปลาร้าก่อนจะนำไปนึ่งราวห้านาที ประดับด้วยพริกขี้หนูและหอมแดงซอยแล้วนึ่งต่อไปอีกประมาณสิบนาทีจนหมูสุกดี กินกับข้าวสวยร้อนๆแกล้มด้วยผักนานาชนิดอาจทำให้หลายคนไม่คิดรังเกียจปลาร้าอีกต่อไป
คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงอาเซียนทอล์กนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ชื่อยาวหน่อยนะครับแต่คนที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนแจ้งวัฒนะถ้าพูดถึงศูนย์ราชการศูนย์ราชการคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับจริงๆเปิดใช้พื้นที่มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่เพิ่งจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จพระดำเนินทรงเปิดนะครับศูนย์ราชการแห่งนี้ใหญ่ที่สุดทันสมัยที่สุดและต้องบอกว่าอัจฉริยะที่สุดด้วยรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้พูดคุยกับอาจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรนะครับซึ่งท่านเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์แต่อีกตำแหน่งหนึ่งประธานกรรมการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์ครับ
ครับผมนี่คือศูนย์ราชการผมว่าหลายๆคนคุ้นนะฮะกับพื้นที่อันกว้างใหญ่มหาศาลขนาดนี้จริงๆเปิดให้เข้าหน่วยราชการทยอยเข้ามาใช้พื้นที่แล้วนะฮะแต่เพิ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการอาจารย์ครับหลายคนเนี่ยมาบ่อยแต่ไม่ค่อยรู้หรอกว่าความพิเศษของที่นี่เนี่ยที่มาที่ไปโครงการเนี่ยเริ่มต้นมาอย่างไงครับ
ครับศูนย์ราชการนี้ อันที่หนึ่งก็เป็นการ ครั้งแรกนะครับที่หน่วยราชการต่างๆเนี่ยต้องมาใช้พื้นที่ร่วมกัน นะฮะนะฮะเมื่อก่อนนู้นทุกคนมีอาณาจักรของตัวเอง
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยที่ราชพัสดุเนี่ยก็มีน้อยลงเรื่อยๆ
อืม
นะฮะนะฮะแล้วก็ความสะดวกของหน่วยราชการในการติดต่อซึ่งกันและกันเนี่ยก็ต้องเดินทางส่งหนังสือกันหรือประชาชนมาติดต่อนี่ก็ก็จะลำบากเพราะฉะนั้นจึงแนวคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เอาเอาหน่วยงานราชการต่างๆนี้มาอยู่ด้วยกัน
ครับ
ใช้พื้นที่ร่วมกันแต่ว่า ไม่ใช่พิเศษแค่นี้ศูนย์ราชการนี้
อืม
ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะฮะทั้งในการสร้างในการระดมทุนรวมถึงอาคารลักษณะอาคารนะฮะ
ครับ
ซึ่งในการในการสร้างระดมทุนเนี่ย ศูนย์ราชการเนี่ยนะฮะ เราตั้งเป้าอันที่หนึ่งก็คือว่า ทำยังไงเนี่ยศูนย์ราชการเนี่ยจะเลี้ยงตัวเองได้ไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน
อืมครับ
ศูนย์ราชการนี้สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินเลยนะครับเพราะวิธีทำก็คือว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้ตั้งบริษัทธนรักษ์พัฒนาสินทรัพย์นะฮะก็เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงการคลัง
อืม ครับ
นะฮะเสร็จแล้วบริษัทธนรักษ์พัฒนาสินทรัพย์เนี่ย ก็ตั้ง เอส พี วี หน่วยงาน
อืม
พิเศษเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ไประดมทุนในการออกหุ้นกู้
ครับ
ซึ่งในการออกหุ้นกู้ครั้งนั้นเนี่ยออกมาทั้งหมดเนี่ย สามครั้งเป็นเงินเงินทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามา เข้ามาซื้อซื้อลงทุน
อืม
ในศูนย์ราชการแห่งนี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งซึ่ง เอส พี วี เนี่ยก็ไม่ได้เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นจริงๆโดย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 นิยามนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นเป็นหนี้สาธารณะประชาชนเข้ามาได้ผลตอบแทนที่ดี
ครับ
นะฮะในนะฮะอันนี้นี่ก็ส่วนหนึ่งในส่วนที่สองเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ย ก็ ตั้งงบของงบประมาณ ข้ามปีเลยสามสิบปีรวด
ฮะ
จ่ายเป็นค่าเช่าให้หน่วยราชการต่างๆและองค์กรอิสระต่างๆที่เข้ามาอยู่ในที่นี้เนี่ย
อืม
นะฮะจ่ายเป็นค่าเช่าปีละพันกว่าล้าน
ครับ
ปีละพันกว่าล้านนี่ โดย มีหน่วยงานสามสิบหกหน่วยงานโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยค่าเช่าที่เนี่ย
แพงไหมฮะ
ถูกมากเฉลี่ยแล้วนี่หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทต่อตารางเมตรแต่ว่ามีการปรับอัตราเพิ่มขึ้น
ครับ
เรื่อยๆนะฮะซึ่งก็ถูกกว่าไปเช่าพื้นที่เอกชน
อืม
พื้นที่เอกชนสมัยก่อนหน่วยราชการเช่าเนี่ยไปเช่าบางส่วนใหญ่เขาให้เช่าสั้นๆสามปีเสร็จแล้วก็ขึ้นราคาต้องย้ายสำนักงานต่อสัญญาเลยแพงมาก
อืม ครับ
นะฮะแต่อันนี้เนี่ยพอ
อืม
สร้างแบบนี้แล้วก็สามสิบปีนี้ก็มาเป็น อาคารนี้ก็ตกมาเป็นของของราชการเหมือน
อื
เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นประโยชน์อันหนึ่ง
ม ครับ
นะฮะนะฮะอันนี้ก็เป็นลักษณะพิเศษแล้วก็อันที่สามเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่าลักษณะพิเศษก็คือเรื่องอาคารเนี่ย อาคารนี่เราออกแบบให้ลักษณะที่ ที่ ประหยัดพลังงานนะฮะจะเห็นถ้าใครดูจากพื้นที่ภายนอกนี่เห็นไหมฮะพื้นที่อาคารจะเป็นแบบผนังแบบ แบบแบบแบบเอียงๆลาดๆลงมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเพื่อที่จะ
อืม เพื่อ
รับแสงอาทิตย์ให้น้อยลง
ครับ
แล้วก็บนหลังคานะฮะเตรียมไว้สำหรับโซลาร์เซลล์
ครับ อืม
พลังงานแสงอาทิตย์เรื่องน้ำเนิ้มนี่ก็มีรีไซเคิลนำไปใช้ นะฮะเพราะฉะนั้นศูนย์ราชการเนี่ยนะฮะที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับรางวัลเรื่องการประหยัดพลังงาน
อืม
ใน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 
ครับ
หลายหลายหลายรางวัลเลยนะฮะซึ่งศูนย์ราชการเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สองร้อยเก้าสิบเจ็ดไร่นะฮะแต่ถ้าคิดเป็นอาคารใช้
อืม
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งล้านตารางเมตร
ครับ
เป็นออฟฟิศเนี่ยสี่แสนแปดหมื่นนะฮะเป็นพื้นที่ร่วมกันเนี่ยประมาณแสนสอง
อืม
เป็นหอประชุมห้องประชุมเนี่ยสามหมื่นตารางเมตรซึ่งหมายความว่าประชุมได้ แปดพัน คนพร้อมๆกัน
ครับ
นะฮะมีห้องประชุมหลากหลายมีที่อาคารที่จอดรถเนี่ย สองแสนสามหมื่น ตารางเมตรจอดรถทีหนึ่งได้เป็นหมื่นคัน
อืม
นะฮะแล้วก็ ยังมี พวก สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหมือน second home เป็นบ้านที่สองเพราะข้าราชการมาทำงานนี้ก็ต้องอยู่กัน เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นจะมีธนาคารอยู่ เจ็ดแปด แห่งมีโรงพยาบาลมีร้านค้ามีห้องอาหารมีศูนย์อาหารสถานเสริมความงามอะไรต่างๆมีกิจกรรมต่างๆนะฮะ
อืม ครับ ครับ สุดท้ายแล้วนะฮะอาจารย์ครับ ในเชิงนโยบายเนี่ย สิ่งเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนความเข้มแข็งของระบบราชการไทย ให้สามารถแข่งขันกับคนอื่นต่อไปได้อย่างไร เราต้องแข่งขันในโลกกว้าง ไม่ ไม่เฉพาะกรอบอาเซียนนะฮะ กรอบโลกนี้ด้วยซ้ำ ราชการต้องสนับสนุน เอ่อ ภารกิจสำคัญของประเทศ การที่มีศูนย์ราชการแบบนี้เนี่ยนะฮะ อาจารย์คิดว่า ต่อไปจะสร้างความเข้มแข็งอย่างไร
ก็จริงมีศูนย์ราชการเนี่ยมันก็ในเรื่องเรื่องการติดต่อราชการการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นหลักและเราราชการเนี่ยก็ก็เพื่อ
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกต่อประชาชนแต่ว่าพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะฮะว่าจริงๆราชการไทยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องแบบเดิม
ฮะ
อ่าไม่จำเป็นต้องแบบเดิมถ้าจะให้ทันในอาเซียนเนี่ยมันต้องมีแนวคิดใหม่ในการบริหารงานเพราะฉะนั้นการบริหารงานแบบศูนย์ราชการเนี่ยที่เป็นกึ่งเอกชน
อืม
กึ่งสามารถที่จะดำเนินการต่างๆได้รวดเร็วนะครับเราดำเนินโดยธนาพัฒนาสินทรัพย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ กติกาของราชการทั้งหมดในการแต่งงานในการทำงานที่ทำงานเป็นแบบบริษัท
อืม ครับ
เป็นแบบรัฐวิสาหกิจแล้วนะฮะแล้วก็ก็ในระยะยาวธนารักษ์นี่ก็จะได้ได้ มีมีกำไรนะฮะแล้วก็สามารถทำได้รวดเร็วด้วยนะฮะ
อืม
ในระยะเวลาเพียง สองสาม ปีก็สามารถสร้างอาคารนี้สำเร็จ
ครับ
นี่ต้องถือว่าเป็นมิติใหม่ในการบริหารราชการไทยนะฮะซึ่งซึ่งก็ต้องมีการปฏิรูปปฏิวัติกันให้
ครับ
ดียิ่งไปกว่านี้นะครับนะฮะเพื่อเพื่อสนองแล้วก็ทันทันทันประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับสิ่งที่ ท่านประธานกรรมการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดในฐานะอธิบดีกรมธนารักษ์นะครับท่านอาจารย์นฤทธิ์ชัยสูตรได้กล่าวไว้ทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพรวมในเชิงนโยบายรายละเอียดของศูนย์ราชการแห่งนี้มีมากมายทีเดียวนะครับซึ่งผู้ที่จะพาเราไปชมในแต่ละส่วนสำคัญสำคัญนะครับวันนี้รักษาการ กรรมการผู้จัดการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับคุณอดุลตั้งสัตยาภิรมย์รออยู่ทางด้านนู้นแล้วแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่านอาจารย์นฤทธิ์ครับที่กรุณาให้เกียรติกับอาเซียนทอล์คครับ
ขอบคุณครับคุณศักดิ์ครับขอบคุณครับ
ครับและตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าศูนย์ประชุมวายุภักษ์พร้อมกับคุณอดุลครับสวัสดีครับคุณอดุลครับ
สวัสดีครับ
ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ให้รายละเอียดหน่อยครับ
ครับ ครับศูนย์ประชุมวายุภักษ์ของเราเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้อง
ครับ
นะครับสามารถรองรับคนประชุมได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนถึง แปดพัน
อืม
คน นะครับสำหรับมันจะมีห้องทั้งหมดที่สามารถประชุมพร้อมกันได้นะครับแล้วก็มีระบบต่างๆ
ครับ
ที่จะสามารถรองรับ คนที่มาเข้าร่วมประชุมได้นะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีโรงแรมอีก สองร้อยสี่ ห้อง
อืม
สำหรับที่คนที่จะมาประชุมแล้วจำเป็นต้องพักค้างคืนข้าราชการที่มาจากต่างจังหวัดจะมาพักค้างคืนมาร่วมประชุมเราจ้างเซ็นทราเข้ามาบริหาร
อืม
โรงแรมนะครับซึ่ง เอาเราใช้ระบบบริการระดับห้าดาวนะครับที่จะเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับในส่วนทั้งโรงแรมแล้วก็ศูนย์ประชุม
อืม ครับเรียกว่ามืออาชีพมาบริหารใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ เราใช้มืออาชีพมาบริหารโดยตรง
ครับ วัตถุประสงค์ที่เราจะต้องมีมีห้องประชุมจำนวนมากๆมีโรงแรมจำนวนห้องเยอะๆเนี่ยเพื่อเพื่อรองรับในแง่ของอะไรบ้างนะฮะ
ในแง่ของการที่เวลาข้าราชการเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือเราเราต้องยอมรับว่าข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีการสัมมนา
อืม
มีการประชุมนะครับซึ่งเนื่องจากหน่วยงานราชการอยู่ในนี้อยู่แล้วเนี่ยเวลาข้าราชการมาประชุมเนี่ยกับหัวหน้าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะสะดวกขึ้นซึ่งแทนที่ถ้าไปประชุมตามโรงแรมไกลๆเนี่ย
ครับ ครับ อืม อ๋อ ฮะ
จะทำให้การทำงานอาจจะต้องติดขัดบ้างเพราะว่าหัวหน้าหน่วยงานราชการที่พัก
อืม
ทำงานอยู่ในนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องเดินทางไปไกล
ครับ ครับ
นะฮะก็มาประชุมกันตรงนี้แล้วเกิดถ้าจำเป็นต้องค้างคืนก็มีโรงแรมไว้คอยต้อนรับนะฮะคอยคอยพักค้างคืน
อืม ครับนี่นี่เป็นส่วนหนึ่งของความพร้อมนะฮะของศูนย์ราชการแห่งนี้คือนี่ก็เฉพาะเฉพาะคนภายในสิฮะเฉพาะข้าราชการที่จะมาใช้บริการได้
นะครับ ครับ ครับ ครับในส่วนข้างนอกนะฮะเราเราก็รองรับสำหรับเอกชนต่างๆที่อยากจะมาใช้บริการศูนย์ประชุมมาใช้บริการโรงแรม
ฮะ อืม อืม ครับ
แล้วเราก็ยินดีรับนะครับนอกจากนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มีเอกชนต่างๆที่เข้ามาใช้ห้องประชุมเนื่องจากว่าห้องประชุมของเราเนี่ยจะเป็นเรทราคาราชการ นะฮะซึ่งซึ่งค่อนข้างจะถูกกับโรงแรมต่างๆ
อ๋อ ครับ
ฉะนั้นตอนนี้จะมีเอกชนค่อนข้างมาก
ครับ
ที่เข้ามาติดต่อขอใช้ห้องประชุมที่นี่
ครับ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่เฉพาะข้าราชการเท่านั้นนะฮะภาคเอกชนก็สามารถมาใช้บริการ
อ่า อ่ามาใช้ได้
ณศูนย์ประชุมวายุภักษ์นี้ได้เช่นเดียวกัน
ได้ครับ ได้ครับ
นี่คือความพร้อมส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับ ยังมีเรื่องราวที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายในศูนย์ราชการแห่งนี้ ยังต้องรบกวนคุณอดุลพาผมไปชมในอาคารหน่อยได้ไหมครับ
ครับยินดีครับเชิญครับ
ครับไปเลยครับ ช่วงนี้ย้ายมุมเข้ามาอยู่ในตึกนะฮะ
ครับ
ดูแล้วร้านรวงต่างๆ เยอะแยะไปหมดเตรียมความพร้อมภายใต้แนวคิดว่าทุกอย่างต้องพร้อมที่นี่หมดนะเอาเฉพาะธนาคารนี่ผมเห็นหลายธนาคารเลยนะฮะยังไงฮะคุณอดุลมีกี่แบงค์ฮะมาอยู่ที่นี่
ทั้งหมดมันมีธนาคารอยู่สิบแห่งนะครับ
ครับ
ที่สำหรับเตรียมที่จะรองรับข้าราชการแล้วก็ประชาชนที่จะเข้ามาติดต่อซึ่ง
อืม
พร้อมที่ธนาคารไหนที่เข้าประชาชนที่เข้ามาติดต่อในธนาคารเนี่ยนะครับ
ครับ
เหมือนกับว่าคุณมามีบัญชีอยู่สาขาไหนอยู่กับธนาคารอะไร
อ๋อ ครับ
คุณก็สามารถมาที่นี่ได้ทันทีเกิดถ้าจำเป็นต้องเบิกจ่ายเงินมาใช้ในการติดต่อหรือใช้ในการทำธุรกิจอะไร
ครับ อืม
นะฮะก็ก็สามารถได้กระบวนการตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีธนาคารเกือบทุกธนาคารที่พร้อมอยู่ในนี้นะครับ
ครับ เรียกได้ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่เราจะเห็นความพร้อมในเรื่องของของการรองรับวันวันหนึ่งที่ศูนย์ราชการนี้มีมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องมีคนเดินทางมาในธุระธุระต่างๆเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
ครับ ก็จะมีคนอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คน ที่จะเข้ามาติดต่อกับหน่วยงานราชการ
อืม ครับ
ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ เป็นหน่วยงานราชการโดยตรงหรือเป็นองค์กรอิสระ
ครับ
นะฮะที่ภายใต้รัฐธรรมนูญปี
ครับ
ห้าสิบ ก็จะมีหลายๆองค์กรที่อยู่ในนี้นะครับ
อ๋อ ครับผมคนเป็นหมื่น เรื่องการคมนาคมเรื่องอะไรเพราะว่ากว้างใหญ่นะพื้นที่สามร้อยไร่นี่ถือว่าถ้าถ้าการคมนาคมไม่สะดวกนี่ก็โกลาหลพอสมควรจัดยังไงฮะในนี้
ครับ ฮะ อ่าคือในนี้เราเนี่ยก็จะมีขสมก
ครับ
นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกันเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลเรื่องการขนส่งภายในนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ปัจจุบันนี้เนี่ยเรามี รถขสมกแปดคันที่วิ่งวนรับอยู่ภายในศูนย์ราชการ
ครับ อืม
นะครับตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม
ครับ
และนอกจากนี้เนี่ยเรายังมี
อืม
เป็น ต้นท่ารถอีกหกสาย
ครับ
นะครับที่วิ่งจากศูนย์ราชการออกไปภายนอก
อืม
นะครับสำหรับรับคนที่จะเข้ามาติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อจะได้ไม่จำเป็นต้องเอารถเข้ามา
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
เพื่อเป็นความสะดวกสบายของประชาชน
ครับ ครับ เมื่อสักครู่นี้คุยกับทางอาจารย์นฤทธิ์อยู่เหมือนกันว่าอาคารนี้เป็นอาคารประหยัดพลังงาน แล้วก็ใช้ระบบ Cogeneration ในการที่จะสร้างความเย็นขึ้นมาแล้วก็ประหยัดพลังงาน ก้าวต่อไปของอาคารศูนย์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยนะฮะ ในแง่ของการประหยัดพลังงานจะมีอะไรต่อครับ
อนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา
บนหลังคาตึกเลยนะฮะ
บนหลังคาตึก A และตึก B เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็จะทำแผงโซลาร์เซลล์เพื่อใช้สำหรับเป็นพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
ในการทำแสงสว่างที่นี่
อืม
นะครับซึ่งจะทำให้ประหยัดพลังงานไปได้ซึ่งพยายามจะเราพยายามจะใช้วิธีการประหยัดพลังงานซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราเคยได้รับรางวัล
ฮะ
นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยเราได้รับรางวัลอาคารประหยัดพลังงาน
อืม ครับ ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือก้าวต่อไปแล้วก็ไฟฟ้าที่ผลิตได้ก็ถูกนำกลับมาใช้ในอาคารนี้
ครับ อ่าใช่ครับก็จะกลับมาใช้ในอาคาร
อืม ครับ อาคารนี้จริงๆถูกออกแบบแล้วก็ถูกให้รายละเอียดเยอะแยะในแง่ของการอำนวยความสะดวก จริงๆจุดเล็กๆน้อยๆก็ ก็ไม่หลงลืม
ครับ
นะ อย่างเรื่องของ ของคนพิการ
อาอาคารนี้นะครับเราก็จะมี
อืม
สำหรับ ช่องทางสำหรับคนใช้วีลแชร์
ครับ
นะครับซึ่งจะสามารถ เข้าออกภายในอาคารได้อย่างสะดวก
อืม
และแม้กระทั่งลิฟต์เนี่ยเราก็จะมี สำหรับคนตาบอดนะครับเป็นอักษรเบรล
อืม ครับ
นะครับซึ่งจะทำให้สะดวกสบายในการขึ้นลง
อืม
นะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในส่วนของคนพิการที่มาที่นี่เนี่ย
อืม
สามารถเดินทางได้อย่างสบายในนี้นะครับ
อืม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
การที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์ว่าทุกอย่างพร้อมทุกอย่างอำนวยความสะดวก ความเป็นศูนย์ราชการ การให้บริการต่อประชาชน อันนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายไหมครับว่าต่อไปนะครับ ศูนย์ราชการแห่งนี้จะสามารถตอบสนองภารกิจหรือพันธกิจของหน่วยงานภาครัฐได้
ครับ ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนที่ จำเป็นต้องติดต่อหน่วยงานราชการนะครับการมาติดต่อหน่วยงานที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเนี่ย
อืม
เหมือนกับ one stop service service นะฮะคือทุกคนมาเนี่ยติดต่อหน่วยงานได้หมด
ครับ อ๋อ
นะครับทุกหน่วยงานจะอยู่ในนี้
อืม
ท่านนึกอะไรไม่ออกที่จะติดต่อหน่วยงานราชการมาที่ศูนย์ราชการ
ครับ
ท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปหลายๆที่ซึ่งมาที่เดียวติดต่อหน่วยงานราชการได้หลายๆแห่ง
อืม
นะครับ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากให้ประชาชนที่ ไม่รู้ว่าจะไปไหน
อืม
ไม่รู้ว่าจะไปติดต่อหน่วยงานราชการที่ไหนมาที่นี่
ครับ
ครับท่านอาจจะได้พบกับหน่วยงานราชการที่ท่านอยากจะติดต่อ
ครับผม ครับผม ก็วันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ คุณอดุลตั้งสัตยาภิรมย์ รักษาการ กรรมการผู้จัดการบริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์จำกัดนะครับ ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และวันนี้หมดเวลาของรายการ ASEAN Story แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมอดิศักดิ์ศรีสม พร้อมด้วยคุณอดุลลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถามคุณผู้ชมไปว่าภาพยนตร์ที่เป็นการลงทุนสร้างร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องแรกนั้นชื่ออะไรคำเฉลยนะครับก็คือรักข้ามขอบฟ้าครับ และนี่ก็คือรายชื่อของผู้โชคดีครับ ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามคุณผู้ชมว่าปลาฮอกคือชื่อปลาร้าของประเทศใดส่งคำตอบของท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอโทรทัศน์นะครับและสำหรับผู้โชคดีห้าท่านจะได้รับเหรียญที่ระลึกจากการเปิดอาคารศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ